One four nine and Third Avenue. I can't. <gasps>
อ้วกแทบพุ่งเปิบพิสดารชายปริศนากินหนูดิบๆริมถนน ต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะ กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลต่างประเทศมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ account Instagram แอคหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า New York Shit ได้ออกมาโพสต์คลิปของชายรายหนึ่งที่เขาเนี่ยกำลังนั่งกินเนื้อหนูแบบดิบๆอยู่ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ปาไปแล้ว หกหมื่น กว่าวิว เพราะคนที่สามารถเก็บภาพสุดสยองนี้ไว้ได้เนี่ยเขาบอกว่าภาพเนี้ยเป็นภาพของชายชาวนิวยอร์กคนหนึ่งที่กำลังกินหนูตายอยู่ริมถนนท่ามกลางสายตาของผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ตกใจกันอย่างมากแล้วก็อ้าปากค้างไปตามๆกัน โดยจุดดังกล่าวนะคะ อยู่ใกล้กับถนนสายที่ หนึ่งสี่เก้า และถนนสายที่ สาม นั่นเองค่ะ ในคลิปนะคะก็จะเห็นตั้งแต่จังหวะที่ชายรายนั้นเนี่ยหยิบหนูขึ้นมาแล้วก็นั่งพิจารณาอยู่แป๊บหนึ่งค่ะว่าจะกินหรือไม่กินดี สายตาเนี่ยบ่งบอกถึงความลังเลเป็นอย่างมากนะคะ ก่อนที่จะถอนขนของหนูตัวนั้นออก แล้วก็กัดเข้าไปที่เนื้อแบบดิบๆเลยละค่ะนอกจากนั้นนะคะ ในคลิปนี้ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยแปลได้ว่านี่มันเหลือเชื่อมากดูสิ หรือว่าบอกว่าไม่นะ ฉันต้องรีบออกจากบรอนซ์แล้ว ทั้งนี้ค่ะผู้ใช้โซเชียลก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังซอมบี้เริ่มต้นขึ้นแบบนี้ หรือบอกว่าน่ารังเกียจมากดูไม่ได้ บางคนนะคะก็บอกว่ามันแย่ขนาดนี้ได้ยังไงในเมืองที่ปกครองอย่างเสรีนิยม ในขณะที่อีกคนนะคะ บอกว่านี่คือเหตุผลที่ผมต้องออกจากนิวยอร์ก ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันก็สามารถมองได้หลายมุมมองนะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าชายปริศนาคนที่กินเนื้อหนูคนนั้น เขากำลังประสบกับปัญหาอะไรในชีวิตหรือไม่อาจจะไม่มีอาหารกิน หรือในความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะมีรสนิยมในการกินที่แปลกๆก็ได้ค่ะ ยังไงคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ และหากว่าคุณเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ